ล่าสุดพี่น้องยังบ่ทันบอกให้แก่มา แก่ว่า ให้เช้า บ่ทันโทรบอกให้แก่มาซ้ำผัดมาแล้ว
ไปเอาไปทางหัวเฮือนทางไหนเลย
ปาโถ
เอาไปทางหัวเฮือนพูนไปทางเพียงไหนเลยพูน
ขับไปหัวเฮือนผู้พ่อเฒ่า ขับเกี่ยวไปทางหลัง ว้าวกันว่าสิโทรบอกเด้อว่ะจู่มาเลยบัดนี้ <laughs> แล้วแต่
ล่างไหนไล่น่ะ
มาแบบจู่โจม
เอาใส่ไหนไล่น่ะนี่กิ้งลงอยู่ตารางอ่ะ ไปไหนลงคุณละแป้งเลย เปิดเบิ่งก็ได้เบิดแต่ล่างโลด
เว้ากันเมื่อวานนี้พี่น้องเห็นกันกับยายแปร เออ ให้เพิ่นไปตักน้ำกิน แล้ววานผู้แลบัดจากได้จังสิโทรบอกเด้อโทรบอกในอีซีว่ะพอเสียงเขาเลิ่งเขาเลิ่งได้ยินบ่ใจแบบ <laughs> บ่ใจไปลาหน้ามาหายเออสันส่งมันไปยายแปรกับผัว
เอามาเลยเอามา
น้ำแซ่บอยู่จ้ะยาย
ไปไปแต่ให้ไล่ปูจิตักที่อยู่ตาราง
มีถังอยู่แล้วทางมานำอยู่ แล้วทางมานำอยู่
เออทางล่างเดี๋ยวต้องโลดบอกว่า
สงสัยว่านางบ่มีเงินใส่พี่น้อง
อะไรจะตองเลยบ่
เพราะว่านางว่า
ป่าตองอยู่
แก่ท่านแก่ไปหายแล้วเอาเงินให้
บ่ป้า
จักลอยจักใดก็ได้นางอะนางว่าว่านนี่พี่น้อง นางจู่โจมมาเลยพี่น้องเอ้ยเว้ากันว่า โทรบอกอีซีเด้อว่ะ บัดอยากได้น้ำ ยังบ่ทันฮอดโทรซ้ำพี่น้องเอ้ยเว้ากับแม่เงื้องเงื้องว่า กินน้ำหัวเสือก็ได้นาง ผัดมาแล้วมาแล้วก็เอาเลยพี่น้อง รองกับปุ้ยเต็มเต็ม โอเคโอเค <coughs> มาสบายดีป่ะลุง งามงาม อืม
สวัสดีป่าดุง
กับอีกอย่างเฮากับบริการไปตักดอกพี่น้องเพราะมันเป็นน้ำสางบ้านเขาเจ้าเด้อเขาเจ้าขวัด เขาเจ้าเกณฑ์กันไปขวัดเบิดบ้านเบิดเมือง เฮาสิไปตักมันก็บ่ได้เด้พี่น้องตักโลเล อืมแต่ว่าน้ำน่ะงามพี่น้อง
แก่ตะนามมาลง
พุ้ยไผ่นะ
คุยพระแม่ละพัน
ไปยืมเขาอีกว่าซั่นเถอะ
เขาอันนั้นเด้ กูมาเหตุงานน้ำเขาอ่ะ
เฮียเมียฮะ
งานน้ำปลาแหล่
ใช่เฮีย
อืมโอ้ พุ้ยแม่เข่ง
อืม ว่าจะดูแก่เขาอ่ะ เอาไปเลยแล้ว
อืมตักถ้วยมาใช้กันให้น้ำพ่นเฮา
รู้จักแต่ตัวนี้เจ้าทางมัน ตุ้ย
เนี่ยน้ำมันเซ็ตกันต่อยังกินน้ำรอดดินอยู่
<coughs> เลิกอยู่บ้านนี้น้ำสางนี่เขาจะขวัดนะ
โอ้ยสามสี่ต่อคนหาต่อคน
ป้า
ต่างเขาน่ะ
เขาจะกินเบิดบ้านบ่ยายแปร
กินมาบ้านแล้วดูก็มากิน
อืม
กินมันบ้านแล้วดูเขามากินสิ
อืม
แล้วดู
เอาก็กินน้ำชามาสองสามเดือนแล้ว
ไหนแจ๊ะ อันนี้ก็คุยเลย
เอาว่าแกนะไม่ให้ซื้อได้จากมือมันมันโทรบอกว่าไม่เมื่อแล้วเราอ่ะ แห่งอยากเมื่อวะจ้ะ
ว้าวว้าวว่าสิโทรบอกได้ทางว่าวน่ะผู้แรกบ่อยากได้จังสิโทรบอกเด้อว่ะ เสียงขะเลิงขะเลิงขะเลิง <laughs> สองบ่ สองบ่บ่ว่ายายแปรกับผัวโอ้ย
อีซีก็ว่าอยากไปตักใส่ ก็เลยว่า อันนั้น ก็ว่าจะไปตักน้ำกัน
อืม
เออ
ตะกี้ว่าเพิ่นว่าจะมาสามโอ้ยมันหนักหลุดที่ท้องกับพ่อแล้วว่ะ
อืมไปไกลๆหนึ่งเนาะ
อ๋ออันนี้ก็อันนั้นเพิ่นว่าย่านหมูอีบอนเปื่อยใช่เพิ่นว่า
สองพุ้ยสองพุ้ยนี่ในพุ้ยครึ่งนี่เต็มเลยสองอัน เหลือครึ่งพุ้ย
มันเพื่อนออกบ่ฮะ
เออ
หรือ นั่นเลย
ว่าว่าแม่อันอีแม่อยากกินน้ำช้างว่าจะว่าว่า
เออยายเงิงอยากว่าอะไรมาเว้ากับยายเงิงว่าแม่อันน้ำสางอัน บ้านยายแปรน่ะงามงามมาเห็นยายแปรอันแก่กายมาเมื่อวานนี่ เจ้าสิกินอยู่บ่ก็เลยถามถามยายเงิงยายเงิงว่าหอยกินหั่นแหละแล้วว่าไปว่ามาแล้วโอ้ยน้ำพ่นเฮาก็ยังสองทางนางว่าซั่น บ่อยากจังโทรให้เขาแก่มาให้ เล่าว่าแก่มาให้ก็ ให้ผู้เฒ่ามึงจักดอยจักใดเพิ่นน่ะว่าว่านเว้ากันเมื่อวานนี้ เออบ่อยากจังบ่โทรบอกอีซีว่ะ แม่ว่าเออย่าแหละ
กินแซ่บก็กินน้ำอนามัยให้กินน้ำมึงที่บ่เสีย
แล้วเฮาเรากินอยู่อันน่ะน้ำสร้างตักใหม่เนาะ มันก็หอมเลยเนาะ
เขาบอกใจเก็บไปจะไม่พาน
อืม
หาดมาจึ้งไว้เฮิงมันก็
มัน ติดไป
อยู่อันน่ะพูดน่ะอยู่กลางโถงพู
เออ
ตามโบราณนี่ไหน
ช่างว่าลุงไปอันอันนี้เฮ็ดเทือนชาลพงตะกี้
เฮีย
อ
เป็นไปืไปเบิ่งปะ
ม
มันมาแต่นี่ มาแต่น้ำพุน
มักมั่งกะไข่ ละมาทางหน่อยเขาว่า
นี่อยาก
ฮะ
อีป้าทางหน่อยนะ
อีลาอยู่เทิงในอีพ่อ
กินหอมกว่ากันได้กัน ดีก็กินน้ำอนามัยอยู่เลย อนามัยโซ่ มันสารไรแนวได้ก็ได้น้ำอนามัย
เอาโลดบานตักกระโดดช้างให้เต็มอยู่บ่
ปูปูนี่น้ำอนามัย
บ่เต็ม
น้ำตัวนี้โอ้ยสุดยอดแล้วกินมาสามสี่เดือนแล้วฟ้าอนามัย
ในทางนะกะ มันก็เพื่อนเอาน้ำมันบ่เต็มดอก
อือฮึ แม่นแหล้วว่าพื้นน้ำอนามัยมันก็มีทั้งสารอิหยังหลายอันหลายแนวนะ
ทางทุ่งอันนี้ฮะ
แต่ว่าอันนี้มันบัดเนาะ
เบิ้งในเสื้ออะไรที่มึงลูก
น้ำสางบริสุทธิ์ผุดผ่อง
อาเสือ มันเพื่อใจ
แย่งกันหาบพี่น้องคนละอัน
ไว้ดึงขึ้นเออคนละพุ้ยให้ดึงขึ้นแต่สาง
คนละพุย กินชามสี่หมู่บ้านว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ตะกี้สุภาพก็กินนั่นน้ำสางอีแล้วพี่น้องฮะก็มากินน้ำอนามัยพี่กายนี่บ่แม่
เออ
มาเริ่มกินพิธีพิทันเนาะเป็นพี่กายนี่เนาะ ตะกี้กับผู้ขามทงไปตักสางบุ่งอยู่พูน
หากะกินหวังผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้กินนี่แหละ
แมนแมน
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้กินน่ะเลยกินมาเลย
ตะกี้ก็มีแต่ไปหา
ตะกี้ก็บ่ได้กินว่าสร้างอยู่ไสนอตาแซงไปอยู่บ้านนาโบบ่อยู่ไสก็ไป
หายืมกับผู้อื้อกระถึก
คือหัวค่ำมันไปเทื่อหนึ่งบ่ บ่น่ะ
ไปบ่วะจ้างเฮาก็ลืม
ไปเทื่อหนึ่งใดนี่คือ
ไปตักสาง
โอ้ย อันเดียวนั่นแหละ
เออคือจะว่าชูไปเทื่อหนึ่งว่ะคือจะว่าไปไปแก่แต่กี้
ไปไป
แก
ย่านชูลืมเลยมันก็
ช่างโต๊ะไปตักนั่นแล้ว
อีกายอีกายที่ชื่อเตะข้าวได้
ไม่ยังเงื่งให้อันให้อันยายแปรแสนหนึ่งพี่น้อง
สองสามปี โอ้ยไฟกับใจพี่น้องเลยเห็นอะไร น้องกะ อยากให้เอื้อยกินแก่ห่อหอเพื่อที่ดึงขึ้นแต่สาง บ่แม่นคอย เพื่อที่ดึงผักแก่มาอีก
อุ้มอ่ะนะ
สร้างสามสี่เมตรเลย
เด็ด
ป่า
สร้าง
ตักขึ้นรถน้ำนะให้นั่นน่ะ
ใช้มันเบิดเลย
ให้นี่ได้
บ่นี่แม่จะให้ใส่ตัวมันเย็น
เบิ้ลหรือยา
คำมันบอกนี่มาใส่ตัวนี้ลูก
ขายยังผู้สาว
เออสิเกลื่อยตัวนี้เลยนะทาง
<coughs> ขายหมักละหมดไปจ้ะ
วายอย่าง
นี่นี่ มาคอยเห็ดย่ามันแตกนี่ให้นี่มันเย็นหน่อย บ่ได้มีน้ำดอกมาล่าง
กามังกรพี่น้อง
มาล่างขี้โก้เงียบ
สามอุ
คอยถอกนะลูก
เฮ้ย
มันให้หึงเลย
เจ้ามา
แต่เก้าคือบ่เห็นแกเขาว่าคือใส่รถเข็น วันนี้มันคือบ่เฒ่าแก่เขาท่วงแล้ว
เออ ใช้กับมาค้าหมักหลุมหมุดหลุมหมัก
อุ้มอิมกับมันน้องปิว
เขาได้จะมีหมักหลุมหมุด
ต้นของเขาหั่นน่ะ
อืม ย่างอยู่บ่หมักหลุมหมุดชุด
อืม
เออมันบ่เบิดละพี่ให้ตัวชุดนะ
ยัง
ไปแม่
มักบางน้ำนมมักยางเด้พี่น้อง
อืม
โอ้สามไห้พี่น้องเอ้ย
อืมตะกี้เปิดว่าสิเอาสามผู้อีกสองนี่แล้วมันพอดี สามกันนักโลดโพด
ตะกี้อีซีว่าไปเกลื่อยแล้ว ไปเกลื่อยก็พอ
อืม
วันสุดท้ายจบที่ยายแปร
อืมเฮาโอ้คนเราแล้วเช้าแล้วเช้าคนเราโอ้ยไปเกลื่อยน้ำสางให้อีพ่อว่าซั่น
ตะกี้สางใช้บ่ได้อยู่นะสางตาสู้บ่สางบ้านนาบอ
เอามา
สางบ้านน้องซีโน่
น้ำแดงๆกับพากันไปอ้าวบ่
เออแดงๆกับ ไปบื้อบืนไป
โห อยู่นำกันสองคนสามสิบคน พญายพามกับยูกิ
หลายไปแล้ว
ทางต้องเอาไปตักสางมันเอามาเกลือให้กับขุนนั่นไหมเนาะน้ำแดง
นะ อันนั้นนะ
แดงก็ได้กินมากก็
นะ
อะไรเลยค่ะ
แม่นบ่กิน
หมออู้นะ
กินจนเบิดแน่แดงกันเลย
เกลื่อยเอาจนค่ะ
ก่อนจะอู้นี่
เออ
แม่น่ะอู้หน่อยนะแม่มีอยู่
บ่จากเบิดน่ะขอไปถอกโลดขอไปถอกใส่ ครับ
ใช่นี่ใช่นี่กับเบิร์ดเลย
แม่เฒ่าละเนี่ย
ได้สามไห้พี่น้อง
แม่เฒ่าแป้ล่างไว้น่ะนะมีแต่ถอกโลด เออ
พ่อใหญ่ตะปื้อ
ร้อยพี่น้องได้ไปทั้งหมดจากไห้
ได้ได้
สามพัน
สามไห้ปลายพี่น้องเอ้ย
อีน้อยจังเมื่อ
เออมันก่อนแล้วแหละค่ะ
เรียกมาจอดดามใช่
เออ
ได้ไปสามไห้ปลายพี่น้อง
อืม
ยายแปรบริการถึงถี่
เพิ่นอยากให้เอื้อยกินพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็น้องสาวคือกัน น้องสาว
น้องสาวลูกละสาวก็
น้องแม่ มากับต่อต่อมากับเป็นเอื้อยเป็นน้องกันนำไป
เล่น พี่น้องกันนะหอบที่พี่น้องเอ้ยย้อนวันลูกหลานแจกจ่ายกันเนาะเป้าลูกเอาเมียอยู่บ้านนั้นบ้านนี้
ลูกเอาเมียไปลูกเอาผัวไปอยู่น้ำลูกไปผัวมันนี่แล้วถูก
อืม
ลูกเอานะ
ยากเลยไป
ทีบ
เราไปเลือกเอาผักๆแล้วว่ะ
สิไปใช้สิไปซื้อรถถีบให้บอกหม่ำจกมก
ว่าอยากไปเบิ่งว่าได้ว่ามันดอกตูดแบบ
พ่อหม่ำ มึงสิออกรถคันใหม่ติหม่ำโอ้ยกูดีใจนะมึงหมอ สิออกรถคันใหม่แต่พี่น้องจักรยานยนต์ รถถีบพี่น้องเอ้ยตามภาษาเนาะเด็กหน่อยอยากได้ เห็นหมูขี่ก็อยากขี่บ่ตีละเด็กหน่อย เห็นหมูขี่หลุดๆโรงเรียนเห็นแล้วก็อยากได้ก็คือเฮาแหละตะกี้ มีแต่พ่อใหญ่พามคอมาให้แต่บ้านคือหมู่ผู้ไปเฮ็ดงาน เก่าๆตีนกับคอมาโตมันกับคอมาตีนคอมาแต่เฮือนหลังหนึ่งโตคอมาแต่เฮือนหลังหนึ่ง มาประกอบสกันเป็นใหม่เฮาขี่ไปโรงเรียนตะกี้ บ่เคยได้ซื้อรถถีบใหม่ต้นหางน้ำหมูจักเถื่อพี่น้อง เว้าความจริงตั้งแต่เกิดมาเป็นคน เออตั้งแต่เขาห้องหาหมูเฮียนตะกี้นะพี่น้องเอ้ยมีแต่พยาภาพคอมาใหายรถเก่าเป็นรถใหม่ กูมือนี่ละบ่มีรถถีบออกมา ขี่ไปห้องหำห้องเฮียน เด็กเล็กเด็กน้อย พยาภาพเอามามาประกอบให้ตีมาแต่เฮือนลังหนึ่ง กระโตมาแต่เฮือนลังหนึ่งเอามาประกอบให้ดูขี่โรงเฮียนตะกี้เป็นของใหม่อ่ะพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหนาคือเพิ่นสิเมื่อแล้ว